สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้พบพามา ให้ทุกคนนะคะได้ ทราบนะคะ หรือว่าได้เรียนรู้นะคะว่า บางคนอาจจะคิดว่า ต้นมะพร้าวเนี่ย ถ้าเรามาปลูกในกระถางนะคะ แล้วเขาก็จะแคระแล้วเขาก็จะเตี้ยเลยนะคะ เป็นความคิดที่ ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ พบจะพามาให้ดูต้นหนึ่ง มาดูกันต้นนี้นะคะ คือ ต้นนี้มันเป็นต้นที่ พบได้ทำการปลูกลงกระถางไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำการกรีดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า ต้นเขาสูงนะคะ ต้นเขาสูงมากนะคะ สูงเลยนะคะ ถัดไปต้นนี้ก็ทำการ กรีดบ้างนะคะ แต่ไม่บ่อยนะคะ ก็ กรีดแบบ เป็นระยะแต่ว่าแบบนานๆครั้งนะคะ นานๆครั้ง แล้วมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ทำการกรีดบ่อยหน่อยนะคะ ทำเป็นประจำนะคะ อันนี้มา ทำคลิปให้ดูว่า คือการที่เราเนี่ย เราอาจจะมักจะคิดว่าการบีบอาหาร การที่แบบเฮ้ยปลูก ต้นมะพร้าวลงกระถางแล้วก็จะคิดว่า เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแคระให้เอง คือไม่ใช่นะคะ บางคนเอาไปปลูกแล้วก็สูงนะคะ เพราะว่าไม่ได้กรีดเลยนะคะ อันนี้ก็มาแบบ ชี้แจงนะคะ ให้ฟังว่า ไม่ใช่การบีบอาหารนะคะ เพราะว่าพบเนี่ยปลูกกระถางใหญ่ๆเลยนะคะ กระถางใหญ่ๆเลยนะ เขาก็ ถ้าเรากรีดอยู่เขาก็แคระ แล้วพบก็เชื่อว่าถ้าเราปลูกลงดินไปเลย นะ แล้วเราทำการกรีดเขาอยู่เขาก็แคระ ซึ่งการบีบอาหารเนี่ย มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ทำให้เขาแคระได้นะคะ แต่การ กรีดเพื่อให้เขากางใบออกมาก่อนกำหนดได้เนี่ย คือการทำให้เขาแคระจริงๆนะคะ ที่เห็นต้นนี้เลยนะคะ ผมก็จะไม่ได้ปอกเปลือกออกนะคะ แต่เห็นไหม เห็นลำต้นไหม นี่ถ้าแกะเปลือกนะคะ แกะเปลือกโชว์รากก็คือเปลี่ยนกระถางก็คือสวยงามเลยแหละต้นเนี้ยนะคะ ก็ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้เห็นหน้านะคะ บางคนบอกว่า ทำคลิปเห็นแต่มือ <laughs> สอนทำเห็นแต่มือนะคะ เห็นหน้าแล้วนะคะก็มีคลิปอื่นที่เห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะ โอเค